ในโลกฟุตบอลคงมีไม่บ่อยนักที่เราจะได้เห็นคู่พี่น้องเล่นฟุตบอลระดับสูงใน 5 ลีกใหญ่ของยุโรป ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วในช่วงเริ่มต้นของอาชีพพวกเขามักจะอยู่ทีมเดียวกัน แต่สุดท้ายเส้นทางของการเป็นนักฟุตบอลอาชีพมักขีดเขียนให้เกิดการแข่งขันระหว่างพี่น้อง แต่สิ่งที่แย่ที่สุดนั่นคือการเปรียบเทียบกันว่าพี่หรือน้องใครประสบความสำเร็จมากกว่ากัน แม้ในความเป็นจริงแล้วพวกเขาต่างสร้างเส้นทางอาชีพและกลายเป็นหนึ่งตำนานโลกฟุตบอลในแบบฉบับของตัวเองก็ตาม ซึ่งหนึ่งในคู่พี่น้องที่มักถูกเปรียบเทียบมาคู่หนึ่งก็คงหนีไม่พ้นฟิลิปโปและซิโมเน่ อินซากีพี่น้องอินซากีเติบโตที่ซานนิโคโล หมู่บ้านเล็กๆนอกเมืองปิอาเชนซาทั้งคู่อายุห่างกัน 3 ปี โดยสิ่งที่ทั้งคู่มีเหมือนกันนั่นคือความหลงใหลในกีฬาฟุตบอล ทีมสโมสรฟุตบอลทีมแรกของซิโมเน่ อินซากีนั่นคือทีมในหมู่บ้าน โดยมีฟิลิปโปผู้เป็นพี่ชายเป็นผู้ก่อตั้ง เพื่อนร่วมทีมในวัยเด็กของซิโมเน่ อินซากีบอกว่า เขาเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำตั้งแต่เด็ก เขาเป็นคนที่มีสายตาเฉียบแหลม สามารถชี้ได้อย่างชัดเจนว่าเพื่อนร่วมทีมคนไหนมีจุดแข็งอย่างไร จุดอ่อนคืออะไร รวมถึงการบอกได้ด้วยว่าเพื่อนร่วมทีมแต่ละคนควรจะเล่นในตำแหน่งใด ด้วยความเก่งกาจนั้นจึงทำให้ซิโมเน่ อินซากิได้รับบทบาทเป็นกัปตันประจำทีมหมู่บ้านด้วย เมื่ออายุ 12 ปี ฟิลิปโป อินซากิคนพี่ก็ได้เข้าสู่ทีมชุดเยาวชนของปิอาเชนซาและใช้เวลาอีก 6 ปีหลังจากนั้นขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ ส่วนซิโมเน่ อินซากิใช้เวลาในช่วงระหว่างปี 1992 จนถึงปี 1994 ในทีมชุดเยาวชนของปิอาเชนซาและในวัย 18 ปีก็ถึงเวลาที่พี่น้องอินซากิจะได้อยู่ในทีมชุดใหญ่ของเปียเชนซาในฐานะกองหน้าด้วยกันทั้งคู่ การที่ฟิลิปโปและซิโมเน่ต่างเล่นในตำแหน่งกองหน้าเหมือนกัน นั่นไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะแข่งแย่งชิงดีกันแต่อย่างใด หากแต่เป็นการส่งเสริมซึ่งกันและกัน เรียนรู้ไปด้วยกัน และยังคงรักษาความสัมพันธ์ของการเป็นหนึ่งในสมาชิกของครอบครัวได้อย่างยอดเยี่ยม ทางด้านเส้นทางอาชีพนักฟุตบอลคงต้องบอกว่าฟิลิปโป อินซากิขึ้นชั้นมาก่อนและประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว โดยในฤดูกาล 1996-97 อินซากิคนพี่ในสีเสื้อของอาตาลันตาสามารถคว้ารางวัลกาโปกันโนนิเอเร่หรือดาวซัลโวประจำเซเรียอาฤดูกาลนั้นด้วยผลงาน 24 ประตู ส่วนซิโมเน่ อินซากิในปี 1997 เขายังคงอยู่ในทีมระดับดิวิชั่น 3 อย่างเบรชเชโลในฐานะสัญญายืมตัวจากปิอาเชนซาแต่ในปีต่อมาเขาได้รับข้อเสนอที่จะเปลี่ยนแปลงไปทั้งชีวิตนั่นคือการเซ็นสัญญากับลาซิโอ เราสามารถกล่าวได้ว่าทั้งฟิลิปโปและซิโมเน่ล้วนประสบความสำเร็จในเซเรียอาเพียงแต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วฟิลิปโปได้รับการพูดถึงมากกว่า จากการเป็นนักเตะที่ประสบความสำเร็จ ด้วยการคว้าแชมป์เซเรียอา 3 ครั้งยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีก 2 ครั้ง และแชมป์โลกกับทีมชาติอิตาลี 1 ครั้ง แม้จะตกอยู่ภายใต้ร่มเงาของผู้เป็นพี่ชายแต่ปฏิเสธไม่ได้เหมือนกันว่าเกียรติประวัติการค้าแข้งของซิโมเน่ อินซากีก็ถือว่ายอดเยี่ยม เพราะการคว้าแชมป์เซเรียอาร่วมกับลาซิโอนับเป็นหนึ่งในความสำเร็จที่ทุกคนให้การยอมรับ แล้วก็ยังมีแชมป์โคปาอิตาเลียอีก 3 สมัย ยูเอฟ่าซูเปอร์คัพ และซูเปอร์โคปาอิตาเลียนาอีก 1 สมัย ซิโมเน่ อินซากีตัดสินใจเลิกเล่นฟุตบอลอาชีพในปี 2010 พร้อมกับการเริ่มต้นเรียนรู้ศาสตร์ของฟุตบอลในฐานะโค้ช จากนั้นอีก 4 ปีถัดมาเราได้เห็นชื่อของซิโมเน่ อินซากีเป็นหนึ่งในฐานะเฮดโค้ชของทีมเยาวชนของลาซิโอชุด U19 ปี เป้าหมายของผมก็คือการเป็นโค้ชให้กับลาซิโอ ซิโมเน่ อินซากีได้กล่าวไว้ ในสมัยที่ยังเป็นผู้เล่นซิโมเน่ อินซากีเคยได้รับการชื่นชมว่าเป็นคนที่เหมาะสมแก่การทำงานเป็นโค้ชฟุตบอล เพราะว่าเขาเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดด้านแท็กติก มีความพิถีพิถัน เป็นคนที่หมกมุ่นในรายละเอียด และเป็นคนที่เอาจริงเอาจังอย่างมาก มาริน่า อินซากีคุณแม่ของฟิลิปโปและซิโมเน่บอกว่าในความเป็นจริงแล้วเธออยากให้ลูกๆของเธอเติบโตขึ้นมาเป็นหมอมากกว่า อย่างไรก็ตามซิโมเน่เป็นคนที่เรียนจบด้านบัญชี ซึ่งเธอบอกว่าด้วยความสามารถทางบัญชีนั้น อาจจะเป็นสิ่งที่ส่งผลให้ซิโมเน่มีความเก่งกาจด้านการวิเคราะห์ ซึ่งเหมาะแก่การทำงานฟุตบอล จากนั้นในเวลา 2 ปีความฝันและเป้าหมายของซิโมเน่ อินซากีก็เป็นความจริง เมื่อเขาได้ถูกเลือกให้เป็นเฮดโค้ชของลาซิโอแบบชั่วคราว แทนที่สเตฟานโน ปิโอลีซึ่งถูกไล่ออกไปหลังพ่ายแพ้ให้กับโรม่าคู่ปรับร่วมเมือง 1-4 ในฤดูกาล 2015-16 ในช่วง 7 เกมสุดท้ายของคัมปิโอนาโตฤดูกาลนั้น ผมรู้สึกภูมิใจและทนไม่ไหวแล้วที่จะได้เริ่มต้น ตอนนี้ผมได้เป็นเฮดโค้ชแล้ว แต่ผมก็อยากจะเป็นเฮดโค้ชถาวรของลาซิโอในอนาคตด้วย สิ่งที่ซิโมเน่ อินซากีต้องทำในเวลานั้นในฐานะเฮดโค้ชชั่วคราวก็คือการกอบกู้ชื่อเสียงให้กับทีม และพาทีมออกจากสถานการณ์ที่ยากลำบากนี้ ซึ่งซิโมเน่ในฐานะหนึ่งในตำนานของสโมสรถูกมองว่าน่าจะเป็นคนคนนั้นของลาซิโอ งานแรกของอินซากิในฐานะเฮดโค้ชลาซิโอก็คือการพาลูกทีมไปพักผ่อนปรับเปลี่ยนอารมณ์และความรู้สึกที่นอชา พร้อมกับขอให้แฟนๆอัลตร้าของลาซิโออดรนทนรอในผลงานการคุมทีมของเขา เกมแรกของซิโมเน่ อินซากิได้ลดความตึงเครียดของแฟนบอลได้เป็นอย่างดีด้วยการ คว้าชัยชนะเหนือต่อปาเลโม 3-0 และในเวลาที่เหลือของฤดูกาลอินซากิสามารถพาลาซิโอจบด้วยอันดับ 8 ท่ามกลางสถานการณ์ที่ยังคาราคาซัง แต่ถึงกระนั้นแล้วสัญญาณต่างๆ ก็ถือว่าดีขึ้น ลาซิโอกลายเป็นทีมที่เล่นฟุตบอลอย่างมีวินัย และมีเกมรุกที่ไหลลื่น แต่เมื่อจบฤดูกาลอินซากิไม่ได้รับเลือกให้เป็นเฮดโค้ชถาวรของลาซิโอ โดยฝั่งผู้บริหารเลือกที่จะไว้วางใจมาเชโล บิเอลซาให้มารับตำแหน่งนี้แทน แต่ด้วยความขัดแย้งระหว่างบิเอลซากับผู้บริหารของลาซิโอ นั่นจึงทำให้เบียลซ่ามีสถานะของการเป็นเฮดโค้ชลาซิโอเพียงแค่ 2 วันเท่านั้น ลาซิโอหันกลับมาที่อินซากิอีกครั้งหนึ่ง เขาไม่ติดใจเรื่องที่สโมสรมองเขาเป็นมวยแทน หากแต่มองว่านี่เป็นโอกาสสำคัญที่เขาจะได้ทำงานชุดใหญ่ของลาซิโออย่างเต็มตัว ผลงานของซิโมเน่ อินซากิในฤดูกาลแรก เขาพาลาซิโอจบที่อันดับ 5 และคว้าตั๋วไปเล่นยูโรปาลีกได้สำเร็จ โดยมีแต้มเหนือกว่าทั้งมิลานและอินเตอร์ นอกจากนี้แล้วอินซากิยังมีส่วนสำคัญที่ทำให้เกมรุกของลาซิโอน่ากลัวขึ้น โดยเฉพาะการผนึกกำลังระหว่างเกอิต้าบาลเดและชิโร อิมโมบิเล่ ซึ่งยิงประตูได้รวมกันถึง 39 ประตูในเซเรียอา แผนการเล่นของซิโมเน่ อินซากิโดยพื้นฐานแล้วเป็นฟุตบอลเกมรุกที่มีการเล่นที่สวยงาม แต่เขาก็พร้อมที่จะสละการครองบอล เน้นเกมป้องกันและอาศัยการโต้กลับในกรณีที่เจอคู่แข่งที่เหนือกว่า ทางด้านแผนการเล่นอินซากิก็ไม่ได้ยึดติดว่าจะต้องเล่นกองหลัง 3 คนหรือกองหลัง 4 คน แต่ทุกอย่างจะขึ้นอยู่ความเหมาะสม ฟิลิปโป อินซากิได้กล่าวถึงผลงานในฤดูกาลแรกของน้องชายว่าเขารักลาซิโอมันเป็นความฝันของเขามาโดยตลอด เขาเป็นคนที่เตรียมความพร้อมอย่างเต็มที่สำหรับทุกเกม เขาเป็นคนที่รอบคอบ แล้วก็มีความมั่นใจในตัวเอง ราวกับเป็นโค้ชที่มากด้วยประสบการณ์ ซิโมเน่ อินซากิใช้เวลาไม่นานก็พาลาซิโอคว้า trophy แรกได้สำเร็จด้วยการพาลาซิโอคว้าซูเปอร์โคปาอิตาเลียนาในปี 2017 และทำได้อีกครั้งในปี 2019 นอกจากนี้การคว้าแชมป์โคปาอิตาเลียในฤดูกาล 2018 ถึง 2019 ยิ่งทำให้ตัวของอินซากิมีดีกรีที่สูงขึ้น ในเวลาเดียวกันผู้เล่นอีกหลายต่อหลายคนที่อยู่ในมือของอินซากิก็ได้รับการจับตามองไปทั่วยุโรปไม่ว่าจะเป็นสเตฟานเดอแฟร์ เซอร์เกย์ มิลินโควิชซาวิช และการกลับมาทำผลงานได้อย่างโดดเด่นอีกครั้งของชิโร อิมโมบิเล่ซึ่งเคยล้มเหลวในต่างแดน ก่อนที่จะกลับมาเก่งสุดยอดในสีเสื้อของเบียงโคเชเลสตี้ในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันฟิลิปโป อินซากิผู้เป็นพี่ชายก็เริ่มต้นในฐานะเฮดโค้ชเช่นกัน โดยเขาได้จับงานใหญ่แทบจะทันทีกับอดีตต้นสังกัดอย่างมิลาน ด้วยชื่อเสียงที่เยี่ยมยอดสมัยที่เป็นนักเตะ แต่สุดท้ายการทำงานให้กับมิลานปิปโป้ก็ไม่ประสบความสำเร็จ ทั้งหมดนี้กลายเป็นประจักษ์พยานว่าซิโมเน่กำลังจะเป็นโค้ชรุ่นใหม่ และกำลังจะก้าวไปสู่การเป็นสุดยอดเฮดโค้ชของโลกลูกหนังคนหนึ่งของอิตาลี ซิโมเน่ อินซากิอยู่กับลาซิโอจนถึงฤดูกาล 2020-21 ก่อนที่จะโบกมืออำลาเพื่อไปรับงานที่ใหญ่ขึ้นกับอินเตอร์แทนที่อันโตนิโอ คอนเต้ซึ่งอำลาทีมไป หลังจากอินเตอร์ต้องขายนักเตะจำนวนมากออกจากทีม เพื่อพยุงและรักษาสถานะทางการเงินของสโมสร งานของซิโมเน่ อินซากิและอินเตอร์ถือว่ามีความเหมาะสมกันอย่างมาก นั่นเป็นเพราะว่าแผนการเล่นของอันโตนิโอ คอนเต้ที่ติดตั้งให้กับอินเตอร์แทบจะไม่แตกต่างจากอินซากิ โดยเฉพาะองค์ประกอบของผู้เล่นที่เอื้อให้เล่นกับแผนการเล่น 3-5-2 ซึ่งเป็นหนึ่งในแผนที่อินซากิเข้าใจอย่างลึกซึ้ง แต่ในเชิงรายละเอียดแล้วคงต้องบอกว่า 3-5-2 ของซิโมเน่ อินซากิไม่ใช่การเล่นเกมรับ หากแต่เป็นการเล่นเกมรุก เน้นการครองบอล มีการ pressing การหาช่องว่างเข้าโจมตีคู่แข่ง อีกทั้ง speed ของฟุตบอลก็เร็วมากๆ รวมถึงการ overload ขณะเล่นเกมรุก จุดที่น่าสนใจในเทคนิคการเล่นของอินซากิก็คือการดึงเอาความสามารถเฉพาะตัวของผู้เล่นมา plug in กับระบบการเล่นของเขา กล่าวคือเราได้เห็นการเล่นของอเลสซานโดร บาสโตนีในบทบาทเกมรุกทางด้านซ้าย การ overlap เข้าไปทำงานร่วมกับเฟเดริโก ดิมาโกและการเปิดบอลจากพื้นที่ด้านกว้าง ต่อมาเป็นการเปลี่ยนฮาคานชาโนกลูจากเมซาล่ามาเป็นตำแหน่งเรจิสตาเนื่องจากอินซากิมองว่าดาวเตะชาวตุรกีมีทักษะการผ่านบอลที่แม่นยำ มีการอ่านเกมที่เฉียบขาด สามารถวิเคราะห์สถานการณ์ล่วงหน้าได้หลายต่อหลายช็อต จากนั้นไม่นานฮาคานชาโนกลูก็กลายเป็นหนึ่งใน 3 กองกลางที่เก่งที่สุดของโลกในเวลานี้ ร่วมกับโรดรีและเควินเดอบรอยน์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ นอกจากนี้แล้วยังมีการปรับแต่งให้มาคุสตูรามกลายเป็นกองหน้าหมายเลข 9 อย่างเต็มตัว รวมถึงการทำให้เลาตาโรมาติเนสมีความเฉียบคมในการทำประตูมากขึ้น จนทำให้ฤดูกาลที่แล้วเลาตาโรมาติเนสมีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมทั้งในสโมสรและทีมชาติอาร์เจนตินา นี่เป็นแต่เพียงบางส่วนของการปรับแต่งที่อินซากิทำเพื่อดึงเอาสิ่งที่ดีที่สุดของผู้เล่นมาอยู่ภายใต้ปรัชญาฟุตบอลของเขา ถ้าจะกล่าวว่าฟุตบอลของซิโมเน่ อินซากิเป็น total football ยุคใหม่ก็คงไม่ใช่คำกล่าวที่เกินเลยแม้แต่น้อย ทว่ากว่าที่สถานะของซิโมเน่ อินซากิจะเข้มแข็งจนถึงทุกวันนี้ได้ ก็ต้องบอกว่าอินซากิเคยอยู่ภายใต้แรงกดดันอย่างหนักมาก่อน ถ้ายังจำกันได้เมื่อ 2 ฤดูกาลที่แล้วในปีที่นาโปลีเป็นแชมป์เซเรียอา ตอนนั้นได้มีกระแสกดดันอย่างหนักจากแฟนบอลให้ปลดอินซากิออกจากทีม เพราะทีมหมดลุ้นเซเรียอาตั้งแต่ไก่โฮ แต่ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเมื่ออินเตอร์ได้แชมป์โคปาอิตาเลีย และการได้เข้าชิงยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกจึงเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้เก้าอี้ของซิโมเน่ อินซากิยังคงแข็งแรงต่อไป แม้ในช่วงเวลานั้นจูเซปเป้ มารอตตาประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายกีฬาของอินเตอร์จะยืนกรานมาโดยตลอดว่าอินซากิไม่เคยหรือใกล้เคียงที่จะถูกปลดแม้แต่วินาทีเดียว แต่ใครเล่าจะรู้ว่าถ้าไม่มี trophy ในวันนั้น และการเข้าชิง UCL สถานการณ์จะเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหน ในปี 2024 ซิโมเน่ อินซากิสามารถพาอินเตอร์คว้าแชมป์กัลโช่เซเรียอาได้สำเร็จ หลังจากที่อยู่ยงเป็นเจ้านายใหญ่ในทีมจูเซปเป้ เมซ่าเข้าสู่ฤดูกาลที่ 3 ในบทความที่มีชื่อว่า Serie A Briefing Maldini at number 10 Osimhen out in the cold and with Fonseca sub snub him ของเจมส์ฮอนคาสเซิลจากสำนักข่าว The Athletic ให้ความเห็นว่า ซิโมเน่ อินซากิควรที่จะได้รับความเคารพมากกว่านี้ เพราะฮอนแคสเซิลมองว่าอินซากิไม่ได้มีความพยายามที่จะ present ปรัชญาด้านฟุตบอลของตัวเอง แม้ในความเป็นจริงแล้วแท็กติกของอินซากิจะมีความแข็งแกร่งมากๆ และฟุตบอลของอินซากิมีความลื่นไหล ไม่ได้มีตำแหน่งที่ตายตัว ซึ่งเป็นสิ่งที่หลายทีมใฝ่ฝันจะทำฟุตบอลในลักษณะนี้ ในท้ายบทความฮอนแคสเซิลเน้นย้ำว่าอินซากิควรที่จะนำเสนอฟุตบอลของเขาในช่วงของการแถลงข่าวบ้าง ไม่ใช่นำเสนอเฉพาะในสนามฟุตบอล เครื่องหมายเปิด บางที เครื่องหมายปิด อินซากิอาจได้รับการมองเห็นมากขึ้นจากทั่วยุโรปไม่ใช่แค่กัลโช่เซเรียอาอย่างไรก็ตามการพาอินเตอร์คว้าแชมป์สมัยที่ 20 ถือเป็นการทำให้ชื่อของซิโมเน่ อินซากิได้กลายเป็นหนึ่งในเฮดโค้ชยอดฝีมือที่สุดคนหนึ่งของอิตาลีอย่างเป็นทางการ